สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อว่าแองเจลค่ะเจอดิฉันที่ไหนอย่าตกใจนะคะบริษัทอยู่กับแฟนชื่อว่าคุณอ้ำพัชราภาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบลลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพอลลี่นะคะ ความสามารถคือโคโยตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขนมเค้กค่ะ เป็นน้องสาวพี่เปิ้ลจรินพรนะคะอยู่ที่ไหนก็ทักได้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้พวกเรานะคะจะมาผิวปากให้ฟังกันนะคะ อยากดูใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพวกเราจะผิวปากพอไหมทุกคนพร้อม
ค่ะ พร้อมค่ะ
5 6 7 8
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby.
เพลงเราพร้อมไหมคะ ถ้าเกิดอยากฟังอีกเดี๋ยวเรามาร้อยไปนะคะ แต่วันนี้เราขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ